วันนี้พามาชมซีดานขนาดใหญ่จากค่าย Honda รอบก่อนหลายคันนะครับรีวิวไปนะครับขายหมดแล้ววันนี้พามาชมอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าสีนะครับสวยเลยคันนี้นะครับแล้วก็ราคาสุดพิเศษนะครับ 349,000 บาท ราคาพอๆกับ Eco car เดี๋ยวไปดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับแฟนเพจ Facebook รถยนต์มือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าทางช่องทาง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับผมเป็นต่อขออนุญาตมาทำหน้าที่นำเสนอรถสวยๆที่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับรอบก่อนอย่างที่บอกไปแล้วผมรีวิว HONDA Accord เนี่ยนะครับไป 2 คัน 2 รุ่นนะครับขายหมดแล้วนะครับวันนี้ได้มาใหม่ 1 คันนะครับสีก็อย่างที่บอกฮะสีแตกต่างจาก 2 คันที่ผ่านมานั้นรอบนั้นมีสีขาวแล้วก็สีเทาดำนะฮะเทานกพิราบก็แล้วแต่นะแล้วก็ได้มาวันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาเมทัลลิกก็แล้วแต่นะครับวันนี้ได้มาคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเดิมนะเป็นข้าราชการท่านผู้ใหญ่นะครับฝากมาดูแลต่อนะครับสภาพนี้เรียกได้ว่าสวยเลยนะครับมีเก็บงานเก็บเบาะเก็บรายละเอียดต่างๆมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากับ 349,000 บาทแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะโอเคในเรื่องของหน้าตานะครับ หลายคลิปเล่าไปแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวเขาต้องบอกว่าเป็นตัว Big Minor Change นะครับเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน Major Change ดีกว่านะครับเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ของทาง Honda จากที่แต่ก่อนนะครับเปิดตัวในส่วนของตัวปาวานเนี่ยมาค่อนข้างที่จะหลายปีนะครับเพราะว่าใช้โมเดลของตัวปาวานมาตั้งแต่ปี 2002 2003 2003 ประมาณนี้ 2003 มาจนถึงปี 2007 นะครับเป็น generation ที่ 7 เขาเรียกว่า G7 มาถึงตัวนี้นะครับเปิดตัวในปี 2008 2008 จนถึงปี 2013 นะครับใช้เป็นโฉมนี้เลยนะครับก็อาจจะมี minor change ปรับเปลี่ยนมาบ้างนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดังนั้นในเรื่องของหน้าตารูปร่างก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับว่าคันนี้นะฮะมีตำหนิอะไรไหมมีจุดสังเกตอะไรบ้างนะครับอย่างที่เห็นนะฮะคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับมือเปิดโครเมียมสวยมากนะครับจริงผมมองว่าสีนี้นะเป็นสีที่ดูแลง่ายนะครับเวลาขูดขีดมีรอย จะไม่ค่อยเห็นนะครับถ้าเป็นสีดำสีขาวก็แล้วแต่นะถ้าสีขาวบางทีก็จะดูเหลืองดูซีดอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้นะครับสีนี้ผมว่าสวยเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้4จุดด้านหลังนะครับ ผมชอบท้ายของเขานะครับบั้นท้ายของเขายังดูสวยแล้วก็ร่วมสมัยอยู่นะครับ ผมว่ามันยังมีกลิ่นอายของตัว G7 อยู่พอสมควรท้ายมนๆแบบนี้แหละนะครับดูให้มีความรู้สึกว่าเขา มีความเป็น รถขนาดใหญ่นะครับดูแล้วดูท้ายเขาใหญ่ๆประมาณนี้นะครับมีการเล่นลายด้านข้างประตูนะฮะอันนี้ผมพยายามพาดูรอบคันนะครับท่านผู้ชมนะครับว่ามีตำหนิอะไรไหมนะฮะหลังจากที่ดูรอบคันแล้วนะครับความพิเศษอย่างที่บอกนะครับมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างลืมบอกไปตัวนี้คือตัวเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2000 R20 เป็นตัว โมเดลปี 2008 ด้วยนะครับคือถ้าเป็นเครื่อง 2000 เขาจะมี 2 ตัวนะครับ 2.0 EL กับ 2.0 EL Navy นะครับก็คือเป็นตัว มีจอในมี navigator เอาง่ายๆว่าเหมือนกับ 2.4 แต่ว่าเครื่องยนต์เล็กกว่าแค่นั้นเองนะครับตัวนั้นจะอยู่ประมาณ1,400,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เอาง่ายๆตัวเต็มก็1,300,000นะครับเพราะ1,299,000นะครับรถใหม่ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคในเรื่องของหน้าตารอบคันพาดูแล้วนะครับมีไฟตัดหมอกด้วย แหมดูดีดูดีนะครับเสียดายนิดนึงนะสำหรับรุ่นนี้ผมอยากได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์หรือว่าไฟลูกแก้วนะครับแต่ว่าก็นะ Honda เขาก็บอกว่าตัวนี้มันก็ดูสว่างแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูสว่างแล้วก็ การบำรุงรักษาการดูแลรักษา ราคาไม่แพงนะครับโอเคดูรอบคันกันหน่อยนะ เรื่องของกุญแจ Honda ก็จะเป็นทรงนี้นะครับมาตั้งแต่ City แล้วนะครับมีเปิดฝาท้ายนะครับล็อกปลดล็อกนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาดูภายในก่อนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของเบาะนะครับตัวนี้ เป็นแทบทุกรุ่นทุกคันของ Honda Accord ตั้งแต่ G7 เป็นต้นมาแล้วนะครับจริงๆก็เบาะหนังเกือบทุกค่ายแหละนะครับแต่สำหรับ Accord นี่เย็นเร็วนิดนึงผมต้องบอกว่า <laughs> เขาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่านั่งแล้วก็เสียรูปเร็วนิดนึงนะครับแต่คันนี้ผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับเก็บงานให้หมดแล้วนะครับนี่ฮะ รายละเอียดต่างๆก็เรียกได้ว่าเบาะนี่สมบูรณ์แล้วนะครับและอีกอย่างนะครับที่ผมไม่ค่อยชอบในโมเดลนี้นะครับหลายคนอาจจะ ไม่มีปัญหาแต่สำหรับผมผมว่ามันนิดนึงนะครับจริงๆตัวเนี้ย ไปจนถึงเจน 9 นะเจน 9 ก็มีปัญหาตรงนี้คือเขาทำเย็บด้ายตรงกลางมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาที่เราวางแขนเนี่ยนะครับคือตำแหน่งที่วางก็โอเคนะครับแต่ว่าไอตัว ด้ายตรงเนี้ยนะครับมันดันแขนแล้วมันเจ็บนิดนึงมันจะแบบเครื่องๆนะฮะสำหรับคนที่ไวนิดนึง <laughs> รู้สึกไวนิดนึงจะรู้สึก นิดนึงน่า จะไม่มีน่าจะทำเรียบๆน่าจะดีกว่าประมาณนี้นะช่องวางแก้วประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถกดเป็นที่การวางแก้วได้ด้วยนะครับเกียร์ก็สามารถจอดแปะได้นะครับมีชิปให้ตรงนี้กดเวลาเราเสียบก็ปรับเลื่อนได้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ5 สปีดนะครับ ช่อง อันนี้ชอบหายเนี่ย ที่จุดบุหรี่จริงผมว่าก็บางคนอาจไม่ค่อยสำคัญหรอกมันไม่จุดบุหรี่ตรงนี้หรอกแล้วก็ไม่ได้ดูดบุหรี่หรอกอะไรอย่างนี้นะแต่ผมมองว่าตัวเนี้ยเวลาถ้ามันไม่มีเนี่ยนะครับโอเคถ้าคุณไปติดกล้องมองหน้าก็เสียบ เขาเรียกอะไร power outlet ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่มีมันจะเป็นช่องแบบน่าเกลียดอ่ะมันเป็นรูไงนะครับถ้ามีตัวนี้ก็จบเลยนะครับก็ปิดไว้อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่องเก็บเหรียญอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับนะฮะคอนโซลกลาง แผง คอนโซลหน้าต่างๆนะ ทั้งหมดเนี่ยไม่มีริ้วรอยอะไรเยอะมากมายนะครับในปี 2008 ผมถือว่าเจ้าของเดิมดูแลได้ดีเลยนะเนี่ยนะครับแผงประตูอะไรต่างๆเสาเก๋งนะ เนี่ยกระจกใสนะครับไม่มีขอบนะครับ ขอบลอกบางคันมันมีขอบลอกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับไม่ลอกไม่แตกนะครับบางคันโดนน้ำหอมนะครับเกรดอะไรต่างๆที่คุณใช้อยู่เนี่ยนะครับอันนั้นแหละตัวทำลายสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองใครที่ใช้ ตัว ดับกลิ่นหรือว่าปรับอากาศอยู่ในรถนะครับ ไม่ควรที่จะใช้แบบที่มันโดนแดดแล้วมันเปื่อย เหนียวเหนียวมานะมันเป็นแอลกอฮอล์มันกัดสีนะครับถือว่าคันนี้ดูแลดีนะครับมีจอ LCD ขนาดเล็กให้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกัน ผมว่าข้อเสียอีกอย่างนะครับสำหรับ G8 ตัวนี้นะครับก็คือ เครื่องเล่นนี่แหละนะฮะเครื่องเล่นผมมองว่า ก็โอเคแหละนะครับในคุณภาพของเสียงหรือว่าการใช้งานต่างๆมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไร CD 6 แผ่นอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ดีแต่เมื่อเราอยากอัปเกรดเป็นจอ Android หรือว่าเป็นจอเป็นกล้องถอยอะไรต่างๆนะครับเวลาเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับแล้วความที่แบบคลาสสิกของมันอะมันไม่อยู่แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะมันก็ต้องมีหน้ากากที่มันพอดีแล้วจอมันก็จะได้ไม่ใหญ่มาก ก็ผมก็มองว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมว่าอย่างนี้ก็สวยแต่ถ้าเราไปอัปเกรดถ้ามันใส่ตรงนี้ได้มันจะดีไงนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตอนปัจจุบันเขาอัปเกรดมันจอมาใส่ตรงนี้แล้วก็แยกเครื่องเล่นต่างหากได้หรือเปล่านะแต่ถ้าอย่างนั้นได้นะผมว่าจะดีนะครับแต่มันจะรายงานหมดไงเรื่องของแอร์เรื่องของอะไรต่างๆมันจะอยู่หน้าจอหลักตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอง ตรงนี้นิดหนึ่งนะ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับแยกซ้ายขวานะครับเป็น dual zone นะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับปุ่มกดไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้วุ่นวายอะไรนะครับอ่ะเรื่องของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย cruise control ฝั่งนี้เครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับเป็นปกติแล้วก็เลขไมล์อ่ะดูเลขไมล์คันนี้หน่อย 270,000 กิโลเกือบ 7000 เลยนะ 270,000 กิโลในปี 2008 นะครับรถประมาณสัก10 กว่าปี ปีละ 20,000 กิโลก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับผมถือว่าใช้งานปกติด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยที่บังแดดอะไรต่างๆอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะสมบูรณ์โอเคนะฮะหลายคนบอกว่าเป็นยังไงติดแก๊สไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอนิดนึงมาดูตรงในเรื่องของที่ เปิดฝาท้ายนะครับอันนี้เปิดฝาท้ายดึงขึ้นนะครับกดลงคือเปิดฝาถังน้ำมันแล้วล็อกได้ด้วยนี่ชอบนะครับล็อกไว้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าล็อกไว้ทำไม เพราะว่า <laughs> จะเปิดรถ <laughs> ก็ต้องเปิดล็อกอยู่แล้ว นะครับ โอเคฝาท้ายกดจากรีโมทได้นะครับนี่ด้านหลังนะครับกว้างนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆว่า Honda นะครับดีของเขาข้อดีก็คือเขาสามารถที่จะ พับเบาะได้นะครับมีตัวดึงตรงนี้นะครับถ้าเป็นค่ายอื่นยังไม่มีนะตัวนี้ก็มีตัวนี้ให้แล้วก็ดึงแล้วก็พับเบาะลงไปได้นะครับรถไม่ได้ติดแก๊สนะครับนี่ฮะให้ดู นี่นะครับยางอะไรมีครบแต่เดี๋ยวหาแม่แรงให้นะแต่กล่องโฟมอะไรต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าใช้ได้นะครับ ลึกๆกว้างนะครับนอนได้เลยนะครับแต่ผมคงไม่ไปนอนให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันหน่อยว่าเป็นยังไงสำหรับคันนี้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะคันนี้ นะดูเครื่องยนต์กันหน่อยสำหรับตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ 2,000 นะเป็นตัว 156 แรงม้าบวกกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด เป็นเครื่องบล็อก R20 ของทาง Honda นะครับเป็น iVTEC ที่พัฒนาแล้วเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งที่ดีนะครับก็ไม่ถึงต้องใช้ 2.4 ก็ได้ใช้ 2.0 ก็ได้ แต่ผมก็ลองขับก็สู้ 2.4 ไม่ได้หรอก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน เพราะตัวนี้สามารถเติม 91 แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 E10 E20 ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองทางเลือกน้ำมัน เขาเรียกว่าเป็นพลังงานทางเลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็ของเขาเองก็ นอกจากจะใช้น้ำมัน อันนี้แล้วก็ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ มาตรวัดนะ เขาให้มา 260 แสดงว่ามันอัปเกรดได้นะนี่นะใครอยากเอาไปทำต่อก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยสติกเกอร์ต่างๆ label ต่างๆ ยังอยู่เบอร์แอร์ บาร์โค้ดนะครับคำเตือนมอกอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะครับ ถือว่าโอเค คันนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นรถของ ท่านผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านได้มาให้ดูแลต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าสภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วกันนะครับ โอเคนะ ฝากไว้หน่อยนะคันนี้นะครับ Honda Accord นะครับ 2.0 EL 2008 นะครับ เป็นตัว G8 คันนี้นะครับ ไมล์27,000 โลไอ้270,000 โลนะครับ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ ผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลย ช่วงหลังๆมาอาจจะ add Line ลำบากนิดนึง โทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม add Line ไปเอาอีกเบอร์นึง add Line เพราะบางทีมันเพื่อนเต็มผมพยายามที่จะแก้ไขอยู่นะครับ ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามนะครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจที่เรียกได้ว่าคุ้มๆนะ เดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในทุกๆคลิปทุกๆท่านที่รีวิวนะครับ มีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะพยายามนำเสนอในทุกๆวัน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ